มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทรงพระสิริโฉม เจ้าหญิงกัมพูชาใส่ชุดไทยเข้าพิธีเสกสมรส เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆทางราชวงศ์กัมพูชาเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีเจ้าหญิงทรงสละโสดต้อนรับวันวาเลนไทน์ สำหรับองค์เจ้ากษัตรี หม่อมเจ้านโรดมรัศมีโปนิตาพระธิดาในสมเด็จพระราชบุตรี พระอนุชนโรดม อรุณรัศมี ทรงเข้ารับพระราชพิธีเสกสมรสกับมาร์คซิมิเลียโน บัตตาเลีย ชาวสเปน โดยพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนี และสมเด็จพระมหากษัตริย์นโรดมมุนีนาถสีหนุ พระวรราชมารดา ทรงเป็นประธานประกอบพิธี ณ พระที่นั่ง เทวาวินิจฉัย ในพระบรมราชวังจตุมุขสิริมงคล กรุงพนมเปญ และที่ทำเอาหลายคนฮือฮาคือเจ้าหญิงได้ทรงสวมใส่ชุดไทย เข้าพิธีเสกสมรส เรียกได้ว่าทรงพระสิริโฉมงดงามจริงๆค่ะ ทรงพระสิริโฉมงดงาม เจ้าหญิงกัมพูชาใส่ชุดไทยเข้าพิธีเสกสมรส ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ